สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีมีน คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้ ก็จะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนกับตัวท่านมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน คือดาวพระพฤหัสบดี ได้โคจรเป็นราชาโชค ในภพกับดุมพระเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน รายได้ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดและเป็นดาวคู่มิตรกับดาวประจำตัวท่าน ทำให้ไม่ว่าชาวลัคนาราศีมีน จะคิดจะทำสิ่งใด ก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม มีตัวช่วยดีๆเข้ามาหนุนท่าน แถมยังได้รับความร่วมมือที่ดีจากคนรอบข้างดาวพระศุกร์เองก็โคจรได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดี และยังได้ปทุมเกณฑ์ด้วย ดีเด่นหลายเด้งแบบนี้ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความโดดเด่น มีชื่อเสียง เหมาะแก่การออกงาน ออกสื่อ ออกสังคม ออกอีเวนต์ ไลฟ์สด ให้เป็นที่รู้จักของคนในสังคม ยิ่งท่านใดทำอาชีพที่ต้องใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ ดีมาก พ่อค้าแม่ค้าก็ออกมาไลฟ์สดขายของ เสนอสินค้าของท่าน ช่วงนี้นะ ไปไหนมาไหนระยะนี้นะ ชาวลัคนาราศีมีน จะได้ไปพบ ไปเจอ คนถูกใจถูกชะตา ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะเพื่อน หรืออาจจะพัฒนาไปเป็นคนรู้ใจก็ได้ แถมระยะนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดี ดาวพระเกตเองก็ส่งกระแสเล็งมายังจุดเกิดของท่านที่ภพตนุด้วย ทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมีนเอง อาจจะไปสัมผัสกับเรื่องลึกลับ ศาสตร์ลึกลับ บางท่านที่ชอบในการทำบุญปฏิบัติธรรม ก็อาจจะได้ออกเดินทางไปร่วมงานบุญงานมงคล ไปถือศีลอาจไปกับคนรู้ใจคู่รักคนรักหรือไปกับเพื่อนไปเป็นหมู่คณะก็ได้ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะเซนส์แรงฝันแม่นฝันแปลกด้วยแต่การที่มีดาวคู่ศัตรูใหญ่คือดาวพระพุธโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเทวีโชคทำให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านต้องระมัดระวังเลยนะคะในเรื่องของการพูดการสื่อสารอย่าไปพูดไปคอมเมนต์ไปพาดพิงใครโดยเฉพาะในที่สาธารณะสื่อโซเชียลออนไลน์เรียกว่าพูดดีเป็นศรีแก่ปากแต่หากพูดไม่ดีจะถูกขัดลาภดีไม่ดีเสียเงินเสียทองเกิดเป็นคดีความขึ้นมาด้วยระวังการสื่อสารที่อาจเกิดการเข้าใจผิดการเซ็นสัญญาเรื่องเอกสารต่างๆท่านต้องรอบคอบอ่านข้อกำหนดกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนมีอะไรไม่เข้าใจให้รีบเข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยเข้าไปแก้ไขซะระยะนี้นะคะชื่อเสียงเครดิตของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนับว่าดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามรักษาไว้เรื่องใดที่รับปากแล้วต้องทำให้ได้เรื่องใดที่ไม่สามารถทำได้ปฏิเสธไปได้เลยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยหากท่านทำไม่ได้เนี่ยจะมาเสียเครดิตตัวเองด้วยระยะนี้ท่านเองอาจจะมีสภาวะโรคเก่ากำเริบอยู่บ้างและอย่าไปได้สร้างศัตรูเพราะศัตรูในช่วงนี้เนี่ยมีกำลังมากหากมีปัญหามันจะบานปลายไม่จบสิ้นในมุมกลับกันหากมีศัตรูที่เกิดขึ้นเองที่ท่านไม่ได้เป็นคนไปสร้างนะคะศัตรูเหล่านี้จะทำอะไรท่านไม่ได้จะทำได้ก็แค่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจวิตกกังวลใจก็แค่นั้นระยะนี้บางท่านอาจจะติดใจร้อนหรืออาจจะได้เดินทางบ่อยชีพจรลงเท้าเกิดขึ้นทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ในภพพันธุคือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องญาติความมั่นคงในชีวิตที่อยู่อาศัยบ้านเรือนนะคะคุณพ่อคุณแม่โดยในวันที่สี่พฤษภาคมดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระอังคารได้คู่มิตรแถมยังได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยคืออัมพุจตุรเกณฑ์ด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเองจะมีโอกาสจับเงินก้อนหาเงินได้มากโดยจะมาจากความสามารถและลักษณะงานของท่านเรียกว่ายิ่งท่านขยันมากได้มากลุยมากได้มากนะอาจารย์มองว่าการเงินในช่วงนี้ จะมีเข้ามาดีมากกว่าการไปเสี่ยงโชคลาภด้วยซ้ำบางท่านก็มีเกณฑ์นะคะได้เงินก้อนมาจากเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบางท่านก็อาจไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินเพื่อนำเงินมาลงทุนต่อยอดธุรกิจของท่านก็สามารถทำได้โดยรายได้ส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้มักจะมาจากการเป็นตัวแทนนายหน้าการไปแก้ไขปัญหา การประสานงาน การติดต่อ การใช้คำพูด หรืออาชีพขายของเก่า ขายของมือสองนะคะ นำเข้าส่งออก ธุรกิจการค้าต่างถิ่นต่างแดน ชิปปิ้ง ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าก็คึกคักนะ ท่านจะเจอลูกค้าเก่ากลับมา ช่วงนี้ต้องใช้กลยุทธ์ทางการตลาดนะ ลดแลกแจกแถมได้จัดไปเลย ในวันที่ หก พฤษภาคม ดาวพระพุธจะโคจรเดินหน้าแล้ว ตามมาด้วยวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวพระอังคารก็จะโคจรเข้าภพปุตตะ โดยโคจรเป็นนิจ ทำให้เรื่องการเงินรายได้ก็ยังคงดีอยู่ แต่เรื่องที่ต้องระวังคือ ระวังทรัพย์สินเสียหายสูญหายนะคะ ถูกย้ายที่ย้ายทาง ได้อะไรมาก็มักถูกแบ่งได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อาจมีค่าใช้จ่ายไปกับบริวารบุตรหลาน คนรักคู่ครอง หุ้นส่วน หรือเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะคะ ภาระหนี้สินผูกพันเช่นค่าบ้าน ค่ารถ บางท่านก็ถูกญาติพี่น้อง มาขอความช่วยเหลือ มาขอเงินจากท่านหรือมาเบียดเบียนท่านในช่วงนี้ด้วยนะคะ ระยะนี้บางท่านก็อาจจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากงานประจำรายได้ประจำด้วย ก็ถือว่าพอทำได้ แต่ก็ขอให้ลงทุนตามกำลังที่เรามีนะคะ อย่าทุ่มสุดตัวอันนี้อาจารย์ไม่แนะนำทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องของการงานนั้นโดดเด่นมาก เพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีความก้าวหน้าและมีความมั่นคงระยะยาวด้วย แถมยังอาจจะสร้างชื่อเสียงกับท่านอีกด้วยนะ อาจมีงานสำคัญงานใหญ่มาให้ท่านรับผิดชอบ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจเล็งเห็นความสามารถของท่าน มอบหมายงานดีให้กับท่าน ผลงานดีมีสิทธิ์ได้รับการคัดเลือก มีสิทธิ์ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย งานที่ถูกโฉลกในช่วงนี้อาจารย์ก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการเงินข้างต้น มากไปกว่านั้นก็จะเป็นงานราชการก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ส่วนปัญหาในเรื่องของการงานก็อาจมีบ้าง ในเรื่องเอกสาร การพูดการนัดหมายอาจมีปัญหาเกิดขึ้น ยิ่งช่วงนี้ท่านเองจะถูกจับตามอง เพราะท่านจะมีความโดดเด่นนะคะ จนทำให้เกิดศัตรูคิดขัดแข้งขัดขาท่าน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรให้เน้นความถูกต้อง อย่าให้มีช่องโหว่เด็ดขาด ทางด้านเจ้าของกิจการก็ไปได้ดีนะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายกับงานบ้าง ก็ขอให้วางแผนให้ดีด้วย ทางด้านความรักคนโสดนี่นับว่าเนื้อหอมมากนะ ไปไหนมาไหนก็อยากจะมีคนมาทำความรู้จักกับท่าน ท่านเองอาจเจอคนถูกใจมามากหน้าหลายตา ก็ขอให้ค่อยๆตัดสินใจไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วต่างคนต่างเกื้อกูลกันดี จะมีปัญหาก็เพราะคำพูดนี่แหละ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และขอขอบคุณพลังงานบวกดีๆที่เติมเต็มมาทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ